ถามยุ้ยเข้ามานะคะว่ามีอาการตับร้อนไตร้อนเนี่ยจะทำยังไงดี แล้วดูยังไงและแก้ยังไงได้บ้าง ลักษณะของคนที่มีอาการตับร้อนหรือตับมีปัญหานะคะ ให้สังเกตง่ายๆที่ตานะคะ ตาจะมีลักษณะเหลืองหรือแดงนะคะ มีน้ำตาไหลตลอดเวลา หรือจะมีลักษณะที่เป็นต้อนะคะ เป็นต้อเนื้อต้อกระจกต่างๆนะคะ แสดงว่าความร้อนภายในมีสูงนะคะ ส่วนไตเนี่ยมันจะคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าตาก็จะเหลืองด้วย แล้วก็มีวงกลมรอบตานะคะ จะเป็นแบบคล้ายๆหมีแพนด้าเนาะ จะเป็นแบบค้ำๆนะคะ แล้วให้สังเกตที่หูนะคะ บีบที่หูซ้ายขวานะคะ ถ้าเป็นคนลักษณะหูแข็งนะคะ แสดงว่าภายในอะค่ะ ไตมีปัญหาการทำงานหนัก แสดงว่าพังผืดหรือของเสียสะสมในตัวสูง ภาวะนี้ค่ะจะทำให้เลือดภายในเนี่ยมีการหนืดนะคะข้น ดังนั้นเนี่ยคนมีภาวะไตเนี่ยสังเกตฉี่ของตัวเองนะคะ จะมีลักษณะฉี่ ขุ่นนะคะ หรือมีลักษณะฉี่เข้มและร้อนนะคะ ถ้าเกิดภาวะนี้แล้วแสดงว่าภายในร่างกายเรามีการอักเสบภายใน และมีความร้อนเกิดขึ้น วิธีแก้คือความร้อนต้องแก้ด้วยยาเย็น การใช้ยาเย็นคือ สมุนไพรทั่วไปที่เราหาได้ง่าย ๆ หรือจากอาหารทั่วไปนะคะ เช่น อาหารประเภทตำลึงนะคะ ผักกวางตุ้งนะคะ ผักบุ้งแตงกวา น้ำมะพร้าว แตงโมเก๊กฮวยนะคะ แก้วมังกร บัวหิมะได้นะคะ หรือหัวไชเท้าได้เนาะ จะแก้เรื่องของความร้อนภายในนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ การที่เราที่มีสุขภาพที่ดีเนี่ย สมดุลร่างกายเราต้องดีนะคะ ความร้อนความเย็นภายในต้องดีนะคะ